สวัสดีครับ สวัสดีสู่สุคน ท่านหาเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ พบกับผมครับ ยามเมื่อคืน มื้อนี้ไว้มาหาสั่นตอกเลยครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งกัน มื้อนี้ไว้มีแต้มมีโตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะ แต่เวลาผมเข้าหมายผมบ่ได้เปิดไฟฮุ่งปานนี้เด้อครับ <laughs> อาจจะบ่เห็นภาพเห็นนั่นชัดปานใดเนาะ ไปครับ เข้าหมายกันครับ ครับ อนุญาตเก็บครับ แต้มแรก นี่ครับ แต้มสองแล้วนะครับ ในตอกชุด 112 นะครับ เข้าสุดทุกคู่ครับ ตอกผมเฮ็ดนะ บ่ได้ย่องเจ้าของ เพราะว่าตอกผมเหลาอ่อนเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับ แต้มสองครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มเนาะ แล้วครับ ติดตามกันต่อครับ ว่ามีแต้มเพิ่มบ่ ครับ ออกจากหมายมาแล้วนะครับ ก็ได้สองแต้มครับ นี่เนาะ คืนนี้เนาะ พอได้คว้าครับ พอได้กับข้าวเนาะ ตอกติวเฮ็ดเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คืออำลาพาจากกันเลยครับ ผมยวนไทบ้านโคก สวัสดีครับ